นี่ฮาวสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเราจะมา reaction animation เรื่องคิ้วไว้
เชฟกอ
แอนิเมชันเรื่องนี้นะครับผมก็สามารถดูได้นะครับบน Bilibili เลยนะครับ ก็พอดีว่ามีคนแนะนำเรามา แต่ว่าเรายังไม่ดูเลย แล้วเราถามว่าคืออะไร น้องเขาก็บอกว่าไปดูเอง
เดี๋ยวรู้ชอบ
ชอบ
ความท้าทายนี้ ว้าว
ว้าว
โอ้โห
ปรมาจารย์เรื่องการทำอาหารนะคะ
ว้าว
ห่วงมีด
下面就看我的吧。
มา
เออน่ารักอ่ะ
อุ้ย
ฟาด
โอ้โอ้ยเนื้อเป็นก้อน
โอ้โห นึกว่าวิทยายุทธ
แร่บาง
李主厨刀工稳健，每一片肉的长宽厚度分毫不差。他是在肉片上雕刻吗？
แกะสลักเป็นเนื้อ
จริงเหรอ
怎么给我感觉像是一位侍女正在刺绣？
อ๋อ
接下来要开始做那个了。
ว้าวโอ้โห
หิวเลยอ่ะ
ทำน่ากินมากอ่ะ นี่คือหมักเหรอ
อ๋อ ติดติดเครื่องเทศเหรอ
หมักเนื้อหนึ่งเคอคือสิบห้านาที
เอาเหรอ
เพิ่งรู้เนี่ย
อืม มาแล้วมาแล้ว
เพลงแบบเร้าใจมาก
หุยมีกรรมวิธีแบบนี้ด้วยเหรอ
ฮะฮะให้มันซึมซับเข้าไปเลยนะ
李主厨，这是？
大家别着急，请看。
อุ้ยโอ้ย
เว้ย
ควันโอ้ว้าวโอ้โห Amazing
เงาแห่งแสงอรุณ
สวยมาก Beautiful ปึ้งเลยจ้า
赶紧尝尝小李的菜。
โอ้โห มันคือเนื้อเหรอแป๊บนึงนะ
尝尝小李的菜。
มันคือเนื้อแกะสลักโน้โอ้ my god เกินไปแล้ว
ว้า ดูดิเนี่ย
แล้วเป็นเล่าเรื่องราวนะเหมือนนิทานแบบจับกระต่ายมาทำสักอย่างหรือว่านี่เป็นเนื้อกระต่ายหรือเปล่า
อาหารที่กินได้ เออกินได้
หนี
แพงน่าดูเนาะ
กี่เซตจะอิ่มเนี่ย อ๋อ เป็นกลิ่นของดอกไม้ปะ
อืมลิ้มรสได้
原来如此，一切都是这么清晰明了。
กินแล้วเหมือนได้ลอย
种种食材和配料，
อ๋อ
竟然交相辉映地演绎出了一道菜的故事。因为和橙汁的结合，让原本的麻辣变得恰到好处。
อ๋อ
อืม
百合的清香又使其形成了一种肉本不该拥有的清爽感，而且
โอ้
โอ้โห
还是以这么优雅的方式绽放出来。
แบบ ขึ้นสวรรค์
คืออยู่ในท้องใช่ไหม
千万不要以貌取菜哦。
โอ้โห
ว้าว
โอ้โหโคตรเท่ากัน
ดู ดูแล้วอยากทำอาหารเลย
ไม่ต้องเอาไม้บรรทัดมาวัดเลยนะ
จริง
โอ้
<laughs>
อืม
ฮะ
เสื้อหลงเป้าเหรอ
มีไส้อยู่ข้างในด้วยว้าว
โอ้
ไปอบ
เหมือนพิซซ่าเลยเนาะ
โอ้ควัน
搞定。
ไหนดูสิแสงออร่า
ว้า
ว้าว
ว
พาย homemade
尝尝吧，说不定合你的口味。
น่ากินมาก
这，
โอ้ยชิ้นน่าจะใหญ่
ว้าว
哦，
ไส้ทะลักเลยอ่ะ
คนกินเหมือนค่อยได้นอนอ่ะ
เดี๋ยวต้องตื่นเชื่อฉันนะ
这味道，青椒、
โอ
番茄、
้
火腿、鸡蛋，
ไปอยู่กลางทุ่งเครื่องวัตถุดิบ
它们带来了大胆热烈的故乡气息，以及色彩斑斓的沉醉。
ว้าว
เออเลิศ
什么？在丰富的味道刺激之后，又迎来了如此创造力的画面吗？这
โอ
充满
ก็เผ็ด
้
爱与诗意的奶酪与蘑菇，仿佛是充满热情而绚丽的佛罗伦萨。
โอ้โห
เล่นใหญ่มาก
这时，橄榄油微微苦涩的馨香，
ยังไม่จบนะจ๊ะวัตถุดิบยัง เข้าไปลึกอีก
犹如我浪迹天涯之后最终回去的地方。
อ่า
这就是我朝思暮想的家乡味道啊！
อื ม
那你也辛苦了。
啊，这也是锦轩的思乡之情吗？我一定会帮他恢复身份。
嗯，就是这个味儿。
大瑶瑶，我又来喽！那个异邦人怎样了？
嗯，
อุ้ย
เฮ้ย
哎，他这是在干什么呀？
吃饱喝足，灵感爆棚。
啊，麦德，这美妙的灵感呐！大瑶瑶，他吃的就是这个吗？
别停，不许再来
你不也听着来吧？
งงเลยจ้ะ
这一定会是一幅惊世名画。这是我吃完你做的美食之后想到的话，希望能送给你。
ชิมอาหารแล้ววาดภาพได้เลย
这话好奇怪啊！
อ๋
โอ้โห
这是
อ
เหมือนโมนาลิซาเลยนะ
เออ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 
เอ อ
ฮะ
เออจริงด้วย
อ๋อคนวาดเหรอ
เอ้าอ๋อเขาเป็นศิลปินชื่อดังเหรอ
ใช่คนวาดภาพโมนาลิซาหรือเปล่า
我要去哪里呢？啊，跟着艺术的感觉走就对了。
อ่ะ
อันเนี้ยคนนี้น่าจะเป็นลีโอนาร์โด ดาวินชีป่ะ เพราะว่าที่แบบว่ามาวาดภาพให้เลยอ่ะจารึกไว้ว่าเหยาเนี่ยแหละคือแม่ครัวที่ฉันกินแล้วทำให้ฉันเนี่ยสามารถคิดงานออกมาได้
อืม
เอ
อืม
อ
อ่าเมนูอะไรอีกดีวันนี้
อุ้ย
ว้าว
ว้าว
อืมปอกผลไม้สวยมากฮะซื้อใหญ่มากอ๋อเป็นไส้ผลไม้เหรอ
อ่า
อะไรอ่ะอุ้ย
อุ๊ย
แช่แข็งด้วย
อ๋อนี่อยู่ในห้องน้ำแข็งนี่
喂，我的
นี่คืออยู่ในห้องน้ำแข็งหมดเลยวะ
说你雕好没？
แกะสลักสัตว์มงคล
你雕好没？
โอ้โห
ป้าแตกอ่ะ
怎么样？
哇！嗯，
อืม
天上君李瑶为赫连老祖宗献上贺礼。
เดี๋ยว
哦。
โอ้
อืม
โหเอฟเฟกต์ตะการตามาก
วอตวอต โอ้และนี่คือเปิดตัวเมนูสุดยิ่งใหญ่ ทึ่งแน่นอน
ฮะ
ว้าว
ว้าว
อ๋อนี่คือของกินข้างในอ่ะ แบบแกะสลักน้ำแข็ง
กิเลนน้ำแข็งเหรอกิเลนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์อายุยืนเอาไว้ให้คนตำแหน่งสูงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
คือแบบสัตว์ในวรรณคดีอย่างนี้เหรอ
กิเลน ใช่เป็นสัตว์ในวรรณคดีจีน
เหมือนเป็นสัตว์มงคลอย่างนี้ป่ะ
อืม
ในเทพนิยายของจีนอะไรอย่างงี้อ๋อแต่กิเลนในไทยก็มีนะอยู่ในป่าหิมพานต์
อือหือ
เออ
อะไรอ่ะ
这道菜是将新鲜的果肉包裹在糯米当中，再用模具冷冻成鳞片状，
อืม อ๋อ ผลไม้ใส่ข้าวเหนียวไปแช่แข็ง
最后利用冰与冰接触后的快速凝固，把鳞片贴合于雕好的麒麟冰雕上。
ว้า
背部由内含
ว
ติดเป็นเกล็ดเลยอ่ะ
青葡萄、蓝莓、猕猴桃的鳞片组成，
โอ้มีทั้งกีวีทั้งแตงโม
鬃毛部分由内含草莓、西瓜的鳞片组成，鳞足的部分由内含豆沙馅以及黑黑桃糖心的鳞片组成。
สตรอเบอรี่ อ๋อมีถั่วแดงน้ำตาล
最后，我用老祖宗最爱吃的蜜桃做成麒麟柔软的腹部鳞片。冰与夹层糯米锁住了水果的鲜润，让健康留在了鳞片当中。
老天爷，
เกินไป
这么大的冰雕，妖哥啥时候整出来的呀？
จริง
幺哥的秘密多着呢。
โอ้
ต้องดึงกินอย่างนั้นเลยเหรอ
请老祖宗品尝。
อ๋อหิว
อืม
โอ้โหนางกรอก
ฟันหักไหมน่ะ
อุ้ยกลายเป็นคนสาวขึ้นมาเลยอ่ะ
อ๋อ
ไปถึงยุคที่แบบตอนเราสาวๆเนาะ
เออ
君儿。
ฮะ อืม
อ้าว
โอ้
หมดแล้วหรอเขาให้เราดูแค่นี้อ่ะ <laughs> อยากดูอีกอ่ะต้องไปดู
ทำไงอ่ะพี่อาซี
ต้องไปดูที่แอปพลิเคชันของ Bilibili อ่า อุ้ยเราแบบว้าวมากเลยเนาะมันมีความแบบอาหารที่แบบที่มีความเวอร์อ่ะไม่เคยดูแอนิเมชันไหนที่เวอร์ขนาดนี้มาก่อน
กำลังภายในวิทยายุทธอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอันเนี้ยพอมันมารวมกับกรรมวิธีในการทำอาหารมันแบบเออมันมันน่าดูอ่ะ
อืม อืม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 
เออ เราชอบการการเล่าเรื่องของอาหารมันคือสิ่งที่แบบเวลาเรากินอาหารอะไรสักอย่างเราจะนึกไปถึงเหตุการณ์นั้นๆหรือแบบ
เออจริง
สภาพแวดล้อมนั้นๆที่อาหารนั้นอยู่ที่นั่นอะไรเงี้ยหรือวัตถุดิบที่มันอยู่นะภาคไหนหรือมุมไหนของของประเทศ
อืม
อืม
อ่ะเราก็จะนึกถึงจริงๆเราว้าวตรงที่แบบเขาอ่ะใช้แบบเหมือนผนึกน้ำแข็งในการถนอมอาหารอะไรเงี้ย
อืม
เออแล้วเอามาแปะให้เป็นเกล็ดของกิเลนใช่ไหมเราเคยเห็นการแบบทำผนึกอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เราไปหางโจวเขาอาจจะไม่ได้ใช้น้ำแข็งแต่เขาจะใช้น้ำตาลในการที่จะแบบแบบมาหุ้มผลไม้อะ
อ่าอ่า
อืม
เออแล้วก็แบบหุ้มผลไม้ทุกอย่างเลยแล้วก็ปักเรียงกันเป็น tower เลยอะไรเงี้ยเราแบบเฮ้ย
อ่า
เออน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยนี่คิดถึงหางโจวเลยเนี่ย
อืม อืมอื อืมอืมวันนี้พวกเราลากันไปก่อนแล้วนะครับ
ครับ
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ที่
ไลค์ แชร์
กด
ฟอนกด subscribe วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ
subscribe นะครับ
บ๊ายบาย
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ